ครับเครื่องปั่นไฟ เครื่องฉีดยานานะครับทุกคน นี่ยังไม่เปิดโชว์ แดดยังอยู่ นี่นะครับ เพื่อน รุนเจริญนะครับเพิ่งเคยเจอนะครับ ใครเคยเจอบ้างครับเพื่อนๆผมก็เพิ่งมาเจอในงานนะฮะ รุนเจริญนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสเปคเขาอะไรยังไงนะครับ นี่นะครับชื่อเขาง่ายๆเลยเพื่อนๆ <laughs> เป็นสิทธิ์เจริญนะครับ น่าจะซื้อมานะครับทุกคน ปั๊มแยกนะเพื่อน มอเตอร์ รุนเจริญนะครับเพื่อนๆสิทธิ์เจริญนะ สิทธิ์เจริญนะ ตัวนี้ยังมีพวกโพอยู่นะครับเพื่อนๆ น่าจะตัวเล็กนะครับ นี่มาดูรถตีครับเพื่อน มาฟังรถตีบ้างครับ นี่ครับรถตี มีผ่านงัดดินเข้าด้วยครับ พี่นี้ไอเครื่องเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียก
เดี๋ยวรีวิวหน่อยครับ
เนี่ยช่างช่าง
เอาจะเอาลงช่องแล้วครับ อ่าเครื่องยนต์เท่าไหร่อะพี่
ครับ
เครื่องยนต์เท่าไหร่ครับ
น่าจะสองเจ็ดครับ เพราะเดิมเลยมันไม่มีโบเรามาประกอบโบก็น่าอยู่ประมาณสองเจ็ด
ฮีโน่ ฮีโน่ครับ
ครับผม
ตัวเดินปั๊มเท่าไหร่ครับปั๊ม
รับยี่สิบสามครับ
ของอะไรพี่
ได้กินครับ
ปั๊มไดกินยี่สิบสามนะครับทุกคนอ่าตัวไอ้ก้อนนะครับ
ตอนสองร้อยครับ
ตัวสองร้อยครับผม มอเตอร์ครับ โค โคสองร้อยครับ ไอชื่อนี้ มันเป็นของสิทธิ์เจริญหรือไอ
เอาตู้ปากมาประกอบครับ
อ๋อ
เอามาประกอบเองครับ
อ๋อครับ พอแต่ว่า
เอาตู้ปากของที่เจริญมา
พอแต่ว่าของ
เรามาตัดติ๊กเกอร์เอง
เพิ่งเพิ่งเคยเห็นเห็นชื่อ
คันแรกเลยครับนี่คือคันแรกเลย
<laughs> เพิ่งเคยเห็นชื่อนะครับ ใช่ ก็ตามโลเกียวมาก็เพิ่งเห็นชื่อนะครับเป็นของรุ่นรุนเจริญอ่าครับครับ
เอาตู้ปากของที่เจริญมาประกอบ
อ่าประกอบได้กี่คันแล้วพี่หรือเพิ่ง
อ๋อประกอบได้หลายคันเลยครับ
อ๋ออ๋อครับแต่เพิ่งเคยได้ยินชื่อนะเนี่ย เพิ่งเคยเจอ เป็นรุนเจริญนะครับทุกคนเป็นตู้ของสิทธิ์เจริญนะครับ แล้วรถตีอะพี่ ตัวเดินก่อนนะครับ
สองร้อย
ตัวเดินสองร้อยก็มอเตอร์ก็ โคเหมือนกันนะครับ ครับผมเครื่องยนต์ครับ ของอะไรครับพี่
ปั๊มสาย ตรงรุ่นแล้ว
ของอะไรครับเครื่องยนต์
พีสิบเอ็ด
พี สิบเอ็ด
พีสิบเอ็ดปั๊มสายตรงรุ่น
ตรงรุ่นเลยครับทุกคน เสื้อตึกตัวใหญ่มากเลยครับตรงรุ่นปั๊มสายครับ ตัวนี้ มันใหญ่แบบนี้ใช่ไหมพี่สิบ พี สิบเอ็ดเนี่ยใช่ไหม
ครับ ตอนนี้ครับ
แล้วไอ้เฟืองปั่นท้ายพี่ ตัวปั่นท้ายครับ ของอะไรครับ
ประกอบอะครับ
ครับ
น่าจะของหกล้อเนี่ย
กี่เกียร์พี่รถตี
น่าจะเจ็ด
ใช้ได้เจ็ดเกียร์เลยใช่ไหม
แต่เราจริงๆแล้วใช้แค่เกียร์เดียว แต่แล้วมันเป็นเกียร์ของมันเนาะจะน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดเกียร์
ครับ ไม่ค่อยชำนาญรถตีนะเนี่ย
เรื่องอะไรไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับทำอย่างเดียว
อันนี้ก็คือของรุ่นเจริญเลยใช่ไหมครับ เนี่ยครับเพื่อนๆของรุ่นเจริญเลยนะครับ แต่ถ้ารถเกี่ยวเป็น ช่วงบนของสิเจริญใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาตู้ปากประกอบรับประกอบครับ
อ๋อครับ นี่ครับเพื่อนๆ รุ่นเจริญของแท้เลยครับเนี่ย
ห่างนึงก็ของเจริญคุณเจริญนะ
ครับ ใครสนใจนะครับเดี๋ยวก็ติดต่อ search หาเลยครับผม ผมก็เพิ่งเคยเจอครับสวยครับเพื่อน เนี่ยชอบเลดเนี่ยเออ เลดด้านดีจัง สวยจัดครับ
งานพอได้ไหมพี่
ได้พี่เดินมาแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ได้ครับ เนี่ยครับ
น้องใหม่น้องใหม่ในวงการ
ใคร ใครชอบงานเนียนๆครับ กำลังแจ้งเกิดในวงการ เครื่องจักร การเกษตรไทยนะฮะ นี่ครับ
พี่ครับน้ำลามลามยกตู้ดิ
ผมครับผม
ยกตู้ฮะ ไม่รู้เอาเคยผมเก็บกันมาที่ปลายทางนี่ยกตู้ให้พี่ ผมจะไปรู้อะ
นี่ครับน้องใหม่ในวงการครับ
ยกยกตู้ให้ดูครับ
ครับเดี๋ยวพี่เขาจะยกตู้ให้ดูครับผม ดูกันยาวๆเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ลอตเตอรี่อยู่นี่ครับ กี่เมตรอะพี่ สามเมตรสามเมตรครับทุกคน ชอบเลดเขาจังเนี่ย
ได้ อยากต่อห่างติดต่อได้
<laughs> ครับพี่เขาบอกว่าใครสนใจ ไอ้ ติดต่อพี่เขาได้นะครับผมสนใจห่างครับ รับทำรับประกอบได้ครับ
อ่าแล้วตีได้
เนี่ย เดี๋ยวพี่แกจะยกตู้ให้ดูฮะ นี่ปั๊มตัวเดินก็ยี่สิบสาม ดูนะฮะทุกคน ยกตู้โชว์เลยนะ งานงานเนียนนี่พี่ งานเนียนจัดอะ ชอบชอบครับ เนี่ยนะครับสำหรับใครที่มองหารถตีนะครับผม อ่ารุ่นรุ่นเจริญนะครับ
ก็ดูภายในได้ครับมันดูได้
ครับ เนียนจัดบอกเลยครับเพื่อนๆ หน้ายังคมฮะ ปากเกี่ยวเท่าไหร่พี่คันนี้ครับ
ก็สามเมตร
สาม อุ้มก็สองตันห้า
ปกติ
สองตันห้าครับผม นี่นะครับฝากบูธของรุนรุนเจริญด้วยนะครับผมเนี่ยครับ พี่ช่าง <laughs> ถ้าใครสนใจก็นี่เลยครับ
ติดต่อได้เลยร้านนี้ที่เจริญ
ติดต่อได้เลยครับ รับต่อรถตีรถเกี่ยว
รับประกอบรถได้
ได้นะครับ ตามใจลูกค้าได้เลยใช่ไหมพี่
ตาม
<laughs>
ลูกค้าต้องการแบบไหนได้หมดครับ
อ่านี่ครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่มากเลยครับ สำหรับ การให้คำแนะนำนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการรุนเจริญนะครับ สำหรับรถตีเนี่ยเนี่ย ติดใจรถตีครับสวยจัดครับ โอเคขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณครับผม สำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับก็ติดต่อมาได้เลยครับนี่ครับ โอเคครับสวัสดีครับผม